แม่เอเชียสุดงง ช่วยทำการบ้านเลขให้เด็กยุโรปชั้นม สอง มันง่ายขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย เรื่องของเรื่องก็คือก่อนหน้านี้เพิ่งจะมีคุณแม่ชาวเวียดนาม โพสต์เล่าว่าลูกพาเพื่อนมาเล่นที่บ้าน สอง คน คนหนึงมาจากเบลเยียม อีกคนมาจากไซปรัส แล้วมีเด็กคนหนึงพกแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์มาทำด้วย ด้วยความที่เด็กเขาก็อยากจะช่วยกันแหละ ซึ่งลูกของคุณแม่เนี่ยเข้าใจโจทย์เลขทั้งหมดเลย แต่ถ้าจะให้อธิบายเป็นภาษาอังกฤษ ให้เพื่อนเข้าใจน้องทำไม่ได้ เลยขอให้แม่ช่วย ตอนแรกคุณแม่ปฏิเสธเพราะไม่มั่นใจว่าจะทำโจทย์ได้ แต่พอหยิบโจทย์มาดูก็พบว่ามันง่ายมาก เพราะมันเกี่ยวกับเรื่องบวกลบคูณหารแบบ basic มาพร้อมกับการตั้งโจทย์แบบง่ายๆเลขาคณิตและตรรกศาสตร์อีกเล็กน้อย เธอก็เลยถ่ายภาพแล้วเอามาโพสต์ลงโซเชียลบอกว่านี่คือการบ้านของเด็กชั้นมัธยมต้นของฝั่งยุโรป ซึ่งโพสต์นั้นไม่นานก็กลายเป็นไวรัลขึ้นมา หลายคนก็เข้ามาแสดงความเห็นไปในทางเดียวกันว่ามันง่ายมาก คือการจะบอกว่าเรียนยากหรือไม่ยากเนี่ยก็ต้องไปทำความเข้าใจวัฒนธรรมการเรียนของทั้งสองฝั่งกันก่อนนะ ในฝั่งตะวันตกการเรียนการสอนคณิตศาสตร์เนี่ยจะเน้นให้นักเรียนคิดวิเคราะห์และเปิดกว้างให้นำเสนอไอเดียใหม่ เพราะฉะนั้นเรื่อง basic หรือพื้นฐานต้องแน่นทำให้บทเรียนในชั้นเกรด แปด ยังคงเรียนพื้นฐานกันอยู่ ขณะที่ฝั่งเอเชียจะเน้นเรื่องความเข้มข้นของเนื้อหา เน้นให้เรียนเทคนิคยากๆ ในระดับ advance รวมไปถึงท่องจำสูตรต่างๆ นานา เพื่อนำไปใช้การสอบระดับที่มีอยู่มากมาย ทั้งสองแบบก็มีข้อดีและข้อเสียแตกต่างกันออกไป ซึ่งเอาจริงๆนะส่วนตัวผมว่ายากหมดอะขนาดในภาพที่เขาบอกง่ายๆก็ยังดูแล้วไม่เข้าใจเลย ฮ่าฮ่าฮ่า